สวัสดีครับ ก็มันวันนี้ก็มาพบกับลุงเปียก อาสาพาไปดูพื้นที่ ต่างๆที่เป็นมงคล ที่อยู่อาศัยพื้นที่ นะครับ เมื่อวานนี้ ก็มีอยู่พื้นที่หนึ่งแม่น่าสนใจมากครับผม คือก็ ท่านเจ้าของบ้านท่าน ก็ประสงค์จะขายอะนะ จะขายละ อ่ะผมก็แต่ว่าถามทำ ถามอ้าวไปถามเขาทำไมล่ะเพราะเขาจะขาย <laughs> ถามว่าขายทำไม ก็จะทำเป็นพูดไปง่ายๆว่า มีธุรกิจอื่น ที่ ที่โดนใจอะนะเออที่โดนใจ อ่าจะทำ ก็เลยว่าเอาละ อยากจะขายตรงนี้ อืม ผมก็ดูแล้ว แหมมัน รู้สึกว่า มันถูกหูถูกตาจริงๆนะอ่า เนี่ยหมายว่านี่มีวงวงจรครบสูตรหมดครับ ที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันน่ะอยู่ในพื้นที่เดียวกัน นะครับ อ่า ที่เป็นเนื้อที่ในหนึ่งไร่ยี่สิบเจ็ดตารางวานะอยู่ที่ท่ายางเนี่ยครับ อยู่ท่ายางไม่ใช่ไกลไปที่ไหนอยู่ท่ายางจังหวัดเพชรบุรีเรานี่แหละ นะ ก็มีดังนี้ห้องนอนสองห้องนอน พร้อมห้องน้ำ ครัวโกดังเก็บวัสดุ หนึ่งหลัง ความเพาะเห็ด นี่แหละไอ้ตรงนี้แหละ มันสุดยอดของธุรกิจปัจจุบันนี้ ความเพาะเห็ดหนึ่งหลังห้องเก็บวัสดุอุปกรณ์และโรงจอดรถอีกหนึ่งหลัง ทั้งหมดเนี่ย ท่านเจ้าของก็ต้องการขายแบบยกยกเซต ยกเซตเลยนะ เรียกว่าขายแล้วมันก็ท่านซื้อแล้วก็ท่านก็ไปต้องไป กว้านหาซื้อไอ้สิ่งอุปกรณ์ต่างๆเพื่อมาเสริมอีก มีครบชุดนะ ด้วยราคาที่ต่ำ ต่ำกว่าการลงทุน ทำใหม่ถึงเท่าตัวอ่าผมพูดจริงๆนะครับ ถ้าในราคาตรงนี้ สามล้าน ห้าแสน สามล้านห้าแสน พูดถึงว่าในราคาตรงนี้ ถ้าทำปัจจุบันนี้ก็ ห่างไกลกันลิบลิ่วเลยครับนะวัสดุค่าของวัสดุ ผมก็คาดว่า อ่าสมัยที่ท่านทำเนี่ยปูนคงคงอ่า อ่า ถุงละไม่เท่าไหร่ ทรายก็คิวแล้วไม่กี่กระตัง อ่าอ่าผมว่านะแต่ตอนนี้จดไม่ลง อ่า ก็ ท่านใดที่มีความต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่ในอาชีพนี้หรือเพื่อท่านจะใช้เป็นประกอบประกอบ การอื่นที่คล้ายๆคลึงกัน คล้ายๆคลึง โดยไม่จำเป็นที่จะต้องไปเริ่มต้นใหม่ นะ ไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ที่ในราคาแพงลิบลิ่วแล้วก็ คงไม่สมไม่สมบูรณ์แบบ อ่าเท่านี้ ถ้าสนใจก็นู่นแหละครับลุงเปียกแปดแปดเก้าเก้า ศูนย์แปดเจ็ด เก้าหนึ่งสี่ เก้าสามสี่ อันนี้ผมไม่ได้เป็นฝ่ายขายแล้วเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ให้ท่าน อ่า อ่าเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ให้ท่าน อ่าโอเคอ่าผมก็ ดึงให้ท่านไปคุยกันเลย จะไปต่อรองกันยังไงก็เรื่องของท่าน สิ่งที่มีอำนวยความสะดวกมีหมดนะ แม่ตาอะไรไม่ว่านี่ <laughs> ลุงเปียกภูมิอกภูมิใจนักหนาเนี่ย นะภูมิอกภูมิใจ วันทำสัญญาซื้อขายนะครับ อืม วันทำสัญญาซื้อขายแถมเรือสำเภาจีนเนี่ยลำนี้แหละครับ อ่าสำเภาจีนค้านะ ยาวเก้าสิบแปดเซนเลขเลขเลขเป็นมงคลทั้งนั้นนะเลขเก้าเลขแปด อ่าแล้วก็จะอัญเชิญ แม่ยานางลงเรือโดยผมเองอีกแล้วครับอ่า ผมเองครับนี่แหละครับเป็นการค้าที่ว่าอ่าเป็นอ่า เป็นสัญลักษณ์ของการค้าก็มีอยู่บนบ้านในบ้านก็มี สร้างความอบอุ่นใจอ่าให้ให้อีกมากมายนะนะพูดกันตรงๆ วันทำสัญญาเนี่ยซื้อขายแถมเรือสำเภาจีน ค้าให้หนึ่งลำอ่า นะครับอืมอ่าผมพิมพ์ตกหน่อยสำเภาจีนค้ามันต้องสำเภาจีนค้ามาพิมพ์ตกอ่าเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ เนี่ยครับอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีแค่นี้เองครับ จากกรุงเทพมาถึงก็ร้อยกว่ากิโลนะจากกรุงเทพมาถึงร้อยกิโล อืม ก็ พอ คุยกันใน ในรอบนอก คุยกันรอบนอก อ่า ก็มีคนกริ้งกลางมาเหมือนกันนะครับ เอออยู่ตรงไหนเอาแล้วผม ผมจะให้คุยกับเจ้าของโดยตรงเลยนะอ่าไม่มีผมไม่มีกั๊ก คือเราคุยกันแล้วไม่มีกั๊กต้องการขายอย่างเดียวอ่าเป็นผู้ เป็นผู้ประสานงานนะไม่ใช่ประสานงานประสานงานให้ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายได้ ชนกันเองนะ โดยผมเป็นตัวกลางไม่มีตัวแปร เป็นตัวกลางไม่มีตัวแปรอ่า ไอ้คำว่าแปรของกูนะ ก็คือหมายว่า อ่าจากสามล้านห้ากลายเป็นสามล้านแปดล้านสี่ล้านอะไรอย่างเงี้ยไม่มีตัวแปร สามคือสามล้านห้าคือสามล้านห้านะ อันนี้ก็เราคุยกันแบบ เปิดอกนะเปิดอก ของ ในหน้า อ่าเปิดเปิดอกแบบเฉพาะในหน้าที่ มีความ ซื่อตรงอากาว่าอย่างนั้นนะซื่อตรงต่อวิชาชีพนะครับ ก็ลองลองลองมาดูนะครับ อืมอ่าเดี๋ยวผมย้ายพื้นที่ดูพื้นที่จริงก็มีเยอะแยะ อืม เนี่ยครับ เป็นก็เป็นคลอง ชลประทานมีถนนนะครับ ถนนคอนกรีตนะครับ นี่ครับ อืม นี่ก็ อ่า ผังบ้านครับมีรูปบ้าน แล้วก็มีข้างในก็ใหญ่โตไหนไหนเนื้อที่หนึ่งไร่นั่นแหละครับ ในเนื้อที่หนึ่งไร่นั่นแหละอ่า หลวงพ่อเห็ดอ่านี่ครับนี่หลวงพ่อเห็ด นี่ครับ นี่ครับ คืออุปกรณ์วัสดุมีพร้อมหมด ท่านที่จะมาทำอาชีพอย่างนี้หรือคล้ายคลึงอย่างนี้ละไม่ต้องไปซื้อวัสดุอื่นมาครอบครองนะ เรียกว่าเข้ามาได้เลยเนี่ยเข้ามาได้เลย อ่า ข้างในนี่ทำเลกว้างขวางมากครับ กว้างขวางมาก ยาวเหยียดนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ อ่า สนใจก็กริ้งกลางมาเลย เรียกแปดเก้าเก้า ศูนย์แปดเจ็ด เก้าหนึ่งสี่ เก้าสามหกสี่นะครับ ก็ คุยกัน เจ้าของใจดีมากครับ ใจดี คุยกันแบบเปิดอกนะฮะ สนใจก็อย่าลืมนะครับนะ ก็วันนี้ก็ คุยกันแค่นี้ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ